One Day Trip แม่กลองอัมพวา กดสูตรตามววได้เลยจ้า ไปกินกันค่ะ อืมกรอบกรุบจริงๆกินได้ทั้งก้างจริงๆ
ได้เลย
แค่สัมผัสมันก็ดีมากแล้ว โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว ทานแล้วฟินไม่เคยกินแบบปลาทูเต็มช้อนขนาดนี้มาก่อน ปกติจะเป็นแบบชิ้นเล็กๆ แล้วต้องแย่งกันกับไอวัน ความแป้งข้าวเหนียวแป้งโมจิโมจิข้างนอก ไส้ข้างในที่แบบกลิ่นหอมฟุ้ง แล้วก็ความมันนวลของมะพร้าว เป็น combination อันลงตัว โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายออกสู่อัมพวาแล้ว ใกล้ถึงแล้ว คิดว่ามาแม่กลองต้องกินอะไรจ๊ะ มาแม่กลองก็ต้องกินปลาทูแม่กลองสิคะ ปลาทูแม่กลองเนี่ยชื่อแบบได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ใครไม่รู้จักปลาทูชนิดอื่นๆ ก็ต้องรู้จักปลาทูแม่กลองค่ะ ซึ่งววก็คือ love ปลาทูแม่กลอง เราเป็นปลาทู lover ค่ะ ถึงแม้วันนี้นะคะวอวันจะกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็จะดูวอแววกิน <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะไปกินปลาทูแม่กลอง มันก็มีอีกอย่างหนึ่งของแม่กลองที่ต้องกิน นั่นก็คือขนมต้มนั่นเอง เพราะว่าเป็นเจ้าที่แบบดัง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 ต้องต่อคิวต้องจองกว่าจะได้อะไรเงี้ยเราเลยต้องมาแต่เช้าค่ะ ไปดูกันว่าขนมต้มแม่กลองนั้นจะเด็ดดวงแค่ไหน มาสายก็คือหมดเด้อ เย้ ไปห้า ลืมล็อกรถ หอมอ่ะ หอมมาก ดูมะพร้าวข้างในดิ พี่คะวันหนึ่งมีโควต้าไหมคะว่าคนหนึ่งสั่งได้เท่าไหร่อ่ะ
คนละสองกล่องครับ
ได้คนละสองกล่องเองเหรอ
คนละสองกล่องวันละสองวันละสองร้อยคิว
อ๋อ ก็คือวันหนึ่งทำได้มากสุด สี่ร้อย กล่อง คนหนึ่งได้คนละสองกล่องเองอะเพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนมาเยอะๆใช่ไหมถ้าอยากซื้อเยอะ
ใช่
<laughs> แล้ว สี่ร้อย กล่องอะคือใช้มะพร้าวกี่ลูกคะ
อ่าประมาณสี่ห้าร้อยลูกครับวัน
ก็คือหน่วยขูดมะพร้าวก็คือขูดไปเลยมึงอีก
ใช่ใช่ใช่ อยู่ทั้งวันเช้ายันเย็น
แล้วพี่ก็ทำตรงนี้ทุกวัน
ใช่ครับอันนี้ก็ปั้นตั้งแต่เช้าหกโมงเจ็ดโมงก็ต้องออกมาปั้นเตรียมไว้ ครับ
เมื่อกี้ถามเขาว่าเก็บได้นานแค่ไหน เขาก็บอกวันต่อวันดีกว่า พอถามถึงตู้เย็นก็คือแบบไม่ recommend เลย อยากให้กินให้หมดภายในวันนี้ ขนมต้มนะคะมันก็คือแป้งข้าวเหนียวไส้กระฉีกแล้วก็เอาไปลวกเสร็จแล้วก็โปะเข้าไปด้วยมะพร้าวอร่อยมากหอมคือรู้สึกว่าความดีงามก็คือมะพร้าวแบบเต็มๆอ่ะคือมะพร้าวแบบเป็นบทบาทสำคัญมากในเมนูขนมอันนี้คือเข้ามาถึงร้านปุ๊บก็คือได้กลิ่นมะพร้าวมาก่อนอันดับแรก แล้วพอไส้กระฉีกมันหวานใช่ป่ะ แล้วการแบบตักมะพร้าวเข้าปากเยอะๆมันจะทำให้แบบความหวานมันกำลังดี ต้องบอกนะคะว่าตอนเข้าไปถ่ายในครัว สิ่งที่แบบประทับจิตสุดก็คือความหอมของน้ำตาลมะพร้าวอบอวลอยู่ในครัวจริงๆขนาดมานั่งหน้าร้านแล้วยังได้กลิ่นน้ำตาลมะพร้าวหอมอยู่เลยค่ะ หอมอะกินทางลูกเต็มคำนะคะคือสะใจมากแล้วก็ความดีงามของเมนูขนมต้มมันคือแบบ combination อะความแบบความแป้งข้าวเหนียวแป้งโมจิโมจิข้างนอกไส้ข้างในที่แบบกลิ่นหอมฟุ้งแล้วก็ความมันนวลของมะพร้าวขูดที่เคลือบอยู่ข้างนอกซึ่งแบบเป็น combination อันลงตัวอร่อย เดี๋ยวเราต้องเอาไปฝากพ่อแม่นะคะแล้วก็หลานด้วยแล้วก็บังคับให้กินให้หมดวันนี้ เราจะมากินปลาทูแม่กลองที่นี่กันค่ะใกล้กับร้านขนมต้มมากขับรถมาสามนาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นกลับเลยกลับเลยกลับเลย กดสูตรนี้จ้ะ ทำไมข้ามเคร่งเหมือนทำข้อสอบเลยคะ เรามีกันแค่สองคนค่ะเพราะฉะนั้นการสั่งอาหารมันเลย limit แล้วก็เลยมีความแบบคิดถึงยิ้มกับใหม่ว่าแบบถ้ามาด้วยกันเราคงสั่งได้เยอะแล้วแต่แม้ว่าเราจะมีสองคนตอนนี้ฉันจดไปสี่รายการแล้วอะคือจริงๆอะร้านเนี้ยมีอาหารอย่างอื่นที่นอกจากปลาทูด้วยแล้ววันนี้ก็จริงๆมีปลาสดก็คือปลากระพงเข้าใหม่แต่ว่าวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ปลาทูนะคะเพราะว่าตอนนี้เซียนปลาทูแม่กลองมากอยากกินแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับปลาทู มาแล้วน่ากินมากค่ะน่ากินมาก ด้วยความเก่าแก่ยาวนานเรารู้สึกแบบศรัทธาในรสมือของเขาตอนนี้น้ำลายไหลแล้วได้กลิ่นมะนาวสิ่งนี้คือปลาทู ต้มมะนาวและสิ่งนี้คือปลาทูทอดน้ำปลา ร้านนี้นะคะเขาจะใส่จำนวนปลาทูมาให้เราอะตามจำนวนคนที่มาอันนี้เรามาสองคนใช่ไหมเขาก็ให้สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวซึ่งสี่ตัวคือขั้นต่ำที่เขาจะเสิร์ฟในหนึ่งจานแล้วก็ปลาทูที่นี่นะคะไม่มีปลาทูแช่เย็นหรือแช่แข็ง จะเป็นปลาทูสดที่มาทุกเช้าตลอดเวลา มันดูปรุงแบบเรียบง่ายดูปรุงแบบเรียบง่ายแล้วก็เธอ เดี๋ยวขอฉันลิ้มรสก่อนว่าเดี๋ยวนี่คือปลาทูแม่กลองที่ฉันรู้จักหรือเปล่า ขอแทรก Anatomy of น้องปลาทูนิดนึง น้องปลาทูแม่กลอง คือน้องปลาทูที่เกิดที่สุราษฎร์ แล้วก็ว่ายทวนกระแสน้ำมาจนมาถึงแม่กลอง ระหว่างทางอ่ะนางจะเป็นปลาทูที่ยังโตไม่เต็มวัย หางจะเป็นสีเขียว แต่พอนางมาถึงแม่กลองแล้วเติบโตจนเต็มวัยแล้วนางหางจะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ ดูค่ะนี่ค่ะ หางเหลืองค่ะ แล้วความสวยงามของน้องก็คือผิวจะต้องแบบมันวาวประหนึ่งแบบลง shimmer มา ดูสิ ถูกต้อง ส่วนที่เหลือก็คือต้องเนื้อละเอียดและมัน อันนี้เราต้อง test กันด้วยการชิมนะคะ ได้เลย แค่สัมผัสมันก็ดีมากแล้ว ว้าว โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว ถูกต้องค่ะ เนื้อละเอียด มันหอมหวาน อันเนี้ยเป็นปลาทูแม่กลองพันธุ์ตัวสั้นที่จะอยู่ที่น้ำตื้น และเนื้อจะละเอียด สิ่งที่ทำให้นางอร่อยก็คือแบบเราแร่ธาตุสารอาหารที่แบบ อยู่ในที่แม่กลองแห่งนี้ที่ทำให้นางอร่อย แต่ว่ามันจะมีปลาทูอีกแบบที่เป็นปลาทูตัวยาวอยู่ในน้ำลึก ซึ่งเขาเรียกว่าปลาทูอินโด ปลาทูอินโดอ่ะมันจะตัวยาว เนื้อแน่น แข็ง ส่วนปลาทูแม่กลองก็คือจะเนื้อละเอียดนุ่มละมุน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยได้กินทั้งสองแบบแล้วคุณก็จะต้องแยกออกว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า ความนั่งงอคอหักอ่ะดูเหมือนจะแบบเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเขาก็เอาปลาทูอินโดเขาก็เอามานั่งงอคอหักเหมือนกัน เพราะว่าการเอามาเอาคอมาหักมันคือแค่การแบบเอาปลาทูมาหักคอแล้วก็แบบลงเข่งอ่ะยัดลงเข่ง แล้วสุดท้ายก็นึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความต่างมันจะอยู่ที่ผิวอันเรืองอร่ามของน้องและเนื้ออันแบบนุ่มละเอียด ดีงาม คือมันเป็นน้ำซุปแบบใสๆ ไม่เผ็ดมาก แต่ความเปรี้ยวแซ่บคือกำลังดี สดได้ไม่ถึงกับแบบเหงื่อแตกร้อนเผ็ด ใสๆไปกับเนื้อปลาทูที่มันๆ สิ่งนี้จ้า ปลาทูราดน้ำปลาเป็นทีเด็ดของร้านนี้ที่เขาบอกว่ากินได้ทั้งตัวไปเลยจ้ะ ไหนทดสอบ อืมกรอบกรุบจริงๆ กินได้ทั้งก้างจริงๆ แล้วสิ่งที่อ่านมาแล้วเขาบอกว่าเด็ดมากคือน้ำปลาพริกที่มาด้วยกัน เป็นสูตรพิเศษของที่ร้าน น้ำปลาพริกถูกต้อง เป็น feel แบบเหมือนน้ำปลาพริกที่ราดในไข่ต้มอ่ะ มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ว่าหอมเครื่องแน่นอ่ะ หอมแดงคือหอมอร่อยมาก ดีค่ะ คือในความเป็นปลาทอดอ่ะ ความกรอบกรุบกินได้ทั้งตัว แบบไม่ต้องเสียเวลามาแกะก้างอ่ะ ปลาทอดก็คือแบบ ฟินกินแล้วก็คือกรอบ แต่ว่าถ้าต้องเลือก เพราะว่าแบบโอ๊ยตายแล้วมีสิ่งที่อยากกินเยอะไปหมดแล้วต้องเลือกอ่ะ เราถ้าเป็นเราเราก็จะเลือกอะไรที่มันเป็นปลาทูต้ม ปลาทู ราดซอสอะไรที่มันจะแบบเนื้อมันยังแบบได้รสสัมผัสของเนื้อปลาทูอยู่ ก็เลยรักน้องคนนี้มากกว่า แต่สิ่งที่ ไม่ว่าจะมีเมนูไหนชอบมากกว่าน้อยกว่า ฉันก็ต้องสั่งอันนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นอัญมณีของปลาทูแม่กลอง นั่นก็คือตับปลาทูจ้ะ
ฉันก็ชอบสิ่งนี
ขอเล่าก่อน
้
ขอเล่าก่อนว่าเวลาบ้านวอวอกินปลาทูอ่ะ สิ่งที่น่าจะตบตีแย่งกันก็คือตับปลาทู เพราะว่ามันคือแบบก้อนน้องไขมันอันอวบอิ่มนุ่มนิ่มที่อยู่ในใจกลางตัวปลาทูที่มันอ้วนท้วน คราวนี้วันไม่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหม แต่ตับปลาทูเป็นสิ่งที่วันจะแบบขอ cheating เสมอ คิดดูว่ามันเป็นอัญมณีอันล้ำค่าขนาดไหน และตับปลาทูนี้นะคะ ขอบอกว่าไม่มีในเมนู แต่ว่าเราอ่านรีวิวมาว่ามันมีตับปลาทูมาทำอาหารนี่อะไรเงี้ย ก็เลยถามเขาว่ามีไหม เขาบอกว่ามีค่ะ พี่อยากทำอะไรพี่บอกมา เราก็เลยสั่งตับปลาทูผัดขิงมาจ้า ทานแล้วฟินไม่เคยกินตับปลาทูเต็มช้อนขนาดนี้มาก่อน ปกติจะเป็นแบบชิ้นเล็กๆ แล้วต้องแย่งกันกับไอ้วัน มันมีส่วนกรึบๆกรอบๆด้วย ก็เลยงงว่ามันคือส่วนไหน ถามปะ พี่คะ ส่วนที่กรึบๆในนี้คือ คือตับเหรอคะ หรือคืออะไรอะ ไตเหรอ อ๋อ โอเคโอเค อืม มันอยู่ตรงไหนวะ กูเวลากินปลาทูก็กินหมดทั้งตัวนะ คือเวลากินปลาทูที่บ้านอ่ะจะเหลือแค่นี้เว้ย หมายความว่าเรากินไตปลาทูเข้าไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนเว้ย ขอกินตับปลาทูฟินๆอีกคำ
จานของฉันคือจานนี้จ้า ผัดผักบุ้งกะปิ ก็จ่อยๆอยู่ พอเห็นแบบปลาทูอันน่ากินของเรา เพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกชีสหนึ่งอย่าง แววจะให้เพื่อนชีสอันไหน
พี่แววขอเลือกปลาทูต้มมะนาวจ้า
ให้กินหนึ่งคำหรือให้กินทั้งตัว
ให้กินทั้งตัวเลย มึงกินทั้งตัวเลย พูดจริงๆ เนื้อมันอร่อยมากจริงๆ มาถึงแม่กลองแล้ว
ขอกินแบบตอนเด็กๆได้ป่ะ แบบน้ำท่วมข้าว
โอ้ย เนื้อดีมาก เป็นไง
อร่อยอ่ะ หนังมันแบบเนียนมาก คุ้มค่าการชีส อย่าบอกแม่นะ ปลาทูแม่กลองนะคะ เป็นปลาที่กินได้ทั้งปี แต่ถ้าเกิดอยากพีคกว่านี้ คือนี่ก็พีคแล้วนะ ถ้าอยากพีคกว่านี้ ให้มากินช่วงปลายฝน คล่อมไปถึงฤดูหนาว เพราะว่าเขาจะแบบยิ่งอ้วนพีกว่านี้ ต้องมาอีกรอบนะแวว
สรุปว่าร้านนี้ดีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือรสมือและบรรยากาศ เสียอย่างเดียว
เสียอย่างเดียวกระซิบกระซิบข้าวไม่ค่อยอร่อย
ข้าวแบบร่วนๆแข็งๆนิดนึง คือรู้สึกว่าถ้าเกิดข้าวอร่อยเนี่ยทุกอย่างจะแบบ level up ขึ้นไปอีก
ใช่
แล้วก็นะคะส่งท้ายนิดนึง คือตอนนี้มันมีปีที่แล้วมันมีปัญหาว่าปลาทูแม่กลองอ่ะมันน้อยลง ผลิตได้น้อยลง มีแบบเกิดน้อยลงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเกิดจากการจับจับสัตว์น้ำแบบอวนลากอ่ะ ที่มันจับแบบ
จับไม่เลือก
จับดะจับไม่เลือกจับทั้งลูกปลาแม่ปลาปลาเล็กปลาใหญ่จับหมด มันก็เลยทำให้ลูกปลาลูกปลาทูอ่ะที่ยังเป็นหางเขียวอยู่ยังไม่หางเหลืองอ่ะถูกจับไปด้วย มันก็เลยทำให้มันไม่มีโอกาสได้เติบโตทำให้ปริมาณปลาทูอ่ะในภาพรวมลดลงเออ
ใช่ แล้วเวลาเราเดินตลาดแล้วเราเห็นแบบ อุ๊ย ลูกปลาทู เราก็คิดว่าเป็นปลาตัวเล็ก
ไม่ใช่มันคือลูกปลาทู
แต่ไม่ใช่ เออ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปลาตัวเล็กค่ะ ต้องดูให้ดีๆนะคะว่า
เออ
ใช่ลูกปลาทูหรือเปล่าถ้าเป็นลูกปลาทูก็อย่าไปหนับหนุนเขา
หรือถ้า ค่ะแล้วก็ขอบอกว่าร้านนี้นะคะก็ใช้ปลาจากประมงพื้นบ้านนะจ๊ะ
อืม เขาบอกว่าซื้อปลาสดใหม่ทุกวัน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะปลาทู ไม่ว่าจะปลากระพงหรือปลาใดๆ เมนูทุกปลาในร้านนั่นก็คือเป็นปลาจากประมงพื้นบ้าน
โอเคนี้อร่อยมากค่ะ มือ มื้อนี้อร่อยมากค่ะควรค่าแก่การขับมาถึงแม่กลองสุดๆ
ถูกต้อง ไปไหนคะแม่
ก็คือเรากินขนมท้องถิ่นกันแล้วใช่ไหมคะกิน
ใช่ค่ะ
ร้านแซ่บซุยไปแล้วเราจะขาดคาเฟ่ชิคๆไปได้ไงคะตอนนี้ร่างกายต้องการกาแฟมากค่ะค่ะตอนนี้ต้องการแบบความไลฟ์สไตล์ความชิคไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าที่ที่เรากำลังจะไปคือคาเฟ่ในสวนริมน้ำแม่กลองก็จะเป็นการขับจากแม่กลองไปอัมพวาค่ะคือก็คือยังอยู่ในสมุทรสงครามเหมือนกันแต่ว่าเราจะเดินทางต่อไปที่อัมพวากันค่ะ
นะ
ค่ะขับรถอีกสักพักให้แบบเหงื่อแห้งเหงื่อแห้งจากการ
แห้งให้อาหารย่อย
กินปลาทูแป๊บ วันนี้ปลาทูกำลังย่อยเลยมีความง่วงแล้วก็เลยรู้สึกว่าร่างกายต้องการกาแฟซึ่งที่นี่นะคะมีกาแฟออร์แกนิกด้วยเขาปลูกกาแฟเองด้วย นี่เป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ ไปหากาแฟกินก่อนดีกว่าก่อนที่จะหลับ เค้กมะพร้าวน่ากินมาก กาแฟหอมมาก อันนี้เป็นกาแฟน้ำมะพร้าวนะคะแววไม่ได้สั่งวันสั่งแต่ขอชิมก่อน อืม เป็นแนวแบบใสๆสดชื่นรสกาแฟไม่ได้เข้มมากคิดว่าวันน่าจะชอบนะลองชิมดูดิ
ก็เหมือนกาแฟ ที่มึงกินชอบกินเมกาโนแต่ว่ามีกลิ่นมะพร้าวอมหวานนิดๆกินง่ายกว่ากาแฟเมกาโนเพียวๆอันนี้อยู่ในเลเวลแบบเฉยๆกินได้
อันนี้กาแฟสกัดเย็นน้ำผึ้งพื้นเมืองค่ะเป็นกาแฟออร์แกนิกจากแม่ดาดน้อย อืมอันนี้ดี
เห็นไหมเวลาดีหน้ามันออกอ่ะ
มันได้รสกาแฟ ที่ชัดเจนกว่ากาแฟมะพร้าวแล้วก็มันได้รส น้ำผึ้งแบบที่มันไม่ใช่แค่หวานมันมีความเปรี้ยวนิดๆอยู่ด้วย แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำผึ้งก็คือแบบมีมิติ ดีงาม เค้กมะพร้าวโฮมเมดที่เพิ่งทำเสร็จวันนี้จะไม่ให้เราสั่งได้ไงคะแม้ว่าวันนี้เราจะกินมะพร้าวมาแล้วตั้งแต่เช้า
นี่ ไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมกินเข้าไปสามคำแล้วนะ
กำลังวิเคราะห์อยู่ไม่หวานมากในส่วนของหน้าเนื้อมะพร้าวอ่อนนั้นก็คือแบบอร่อยมะพร้าวดีเขาอยู่อัมพวาค่ะเขาจะมะพร้าวไม่ดีได้ไงเนื้อเค้กมีความนุ่มชุ่มฉ่ำหอมใบเตยเออเอาเค้กเข้าปากแล้วก็ซดกาแฟ อร่อยแต่ว่าฉันอะ แอบอยากชิมกาแฟแบบกาแฟจริงๆเลยอะไม่ใช่กาแฟแฟนซีใส่น้ำผึ้งน้ำหวานเลยเนี่ย
เขามีเมล็ดให้เลือกใช่
เขามี single origin bar ก็เลยจะลอง
เอาสิ
เอาไหม นี่นะคะเป็นเมล็ดกาแฟที่ได้รับรางวัลอันดับ เจ็ด จาก Thailand Specialty Coffee Award ปี สองพันยี่สิบสาม โดยคุณเลวริศพลโชคภัทรชัย มือให้ค่ะ มันเป็น Single Origin จากอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ห้วยแม่เย็นนะคะ ความดีก็คือเป็นการหมักแบบ anaerobic แต่เป็นการหมักแบบ ใช้เวลาไม่นาน พอหมักเสร็จปุ๊บก็เอามาตาก ตากเสร็จก็แบบประคบประหงมไม่ให้โดนแดดโดนฝนเสร็จแล้วก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา จนแห้งเท่ากันหมด แล้วก็มันก็เลยได้กลิ่นแบบมีความไวๆอ่ะเธอ แล้วก็อมหวานลึกๆ แล้วเธอถ้าเกิดจะให้แบบไปกินในที่แบบเปิดเพลงคนเดินเข้าเดินออกมันแบบไม่ได้ มันต้องมานั่งแบบ
มันต้องกินไปปฏิบัติธรรมไป
ใช่ใช่ต้องกินแบบมีสติรับรู้ถึงรสชาติถึงมวลสารของเหลวที่ไหลเข้าปากและลงคอและกลิ่นหลังจากนั้น เราเลยต้องมานั่งดื่มใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ เวอร์ไหม
ก็เวอร์อยู่
สิ่งที่คิดเมื่อเช้านะคะ ตั้งแต่ไปกินขนมต้มก็คืออุ๊ยเราอยากจะเอาขนมต้มมากินกับกาแฟจังเลย แล้วเราก็ได้ทำการ Save ไว้หนึ่งชิ้น ที่เราจะมากินกับกาแฟแก้วนี้เพื่อให้เป็นการปิดทริปอย่างสวยงาม ความจริงก็คือไม่เข้า กาแฟดริปมันจะค่อนข้างใสเนาะกว่าพวกกาแฟแบบที่เป็นเครื่องเครื่องเอสเปรสโซ่ทั่วไป แบบพอพอกินขนมต้มที่รสจัด มันก็เลยแบบมากลบรสกาแฟหมดเลยคุณเลไม่พอใจสิ่งนี้แน่นอน ฉันจะขอ enjoy รสชาติของคุณเลแบบเพียวๆ จบแล้วนะคะ one day trip แม่กลองค่ะ รู้สึกว่า combination เนี้ยกำลังดีไม่แน่นเกินไป แล้วก็มี curve level แบบเริ่มแบบด้วยความตื่นเต้น peak กลางวันแซบซุย แล้วก็แบบ decline กับความแบบบรรยากาศดีลมเย็นแบบ decline ลงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็น combi ที่กำลังดี แล้วก็ไม่แน่นเกิน เดี๋ยวขับรถกลับกรุงเทพก็คือไม่ถึงเย็นมาก เออ
เออกำลังชิลๆนะคะ
อ่ะ ถ้าใครไม่มีเวลาไปแบบพักผ่อนยาวๆ ก็แนะนำหนึ่งวันที่เราจะแบบหย่อนใจเลิกคิดเรื่องงาน แล้วก็มาเที่ยวมากินค่ะ กดสูตรตามได้เลยนะคะ ววแอดไวซ์เด้อค่ะ
ฉันชอบ อืมอร่อยจริง กินไม่ยากเลย คือไม่ขมเลย ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบเป็นกาแฟเข้มๆ แต่ก็มีความแบบกระเดียดไปทางชาๆ แล้วขมตอนปลายๆ แต่ที่สำคัญคือหอมกลิ่นน้ำผึ้งตลอดเวลา แต่อย่างนี้ก็ได้กลิ่นแต่อย่างนี้ก็ได้กลิ่น แต่อย่างนี้ก็ ได้กลิ่นผ่านทางรสอีกระลอกหนึ่ง ดีค่ะ ค่อยแบบยูนิคขึ้นมาหน่อย